Kick.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chabeam Channel กันด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้บีมจะมาสอนทุกคน เอาลายน้ำในวิดีโออะค่ะ ออก ลายน้ำที่มาจากแอป KineMaster ของเรานั่นเองนะคะ โดยวันนี้เราจะต้องมี 2 แอปนี้นะคะ มี KineMaster 1 2 ก็คือ InShot ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเข้าไปในแอป KineMaster นะคะกดเข้าไปเลย ทีนี้เรากดบวกเหมือนปกติที่เราเคยทำอะค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนการเลือกอัตราโครงสร้างของเรานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะอัตราส่วนภาพของเรานะคะ เป็น1:1นะ เราจะไม่เลือก 16:9 เหมือนเดิมนะคะ กดไปเลย 1:1 นะ กดไปที่ Media ค่ะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราจะตัดต่อนะคะ สมมติเราตัดต่อเสร็จแล้วนะ นี่บีมตัดไว้แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ สมมติเราตัดต่อเสร็จแล้วนะ กดที่ขวาบนค่ะ ที่มันเป็นรูปบันทึกนะคะค่ะ เราจะทำการ Export วิดีโอนะคะ โดยความละเอียดเนี้ยบีมจะเลือกที่ Full HD นะคะ เลือกไปเลยที่ Full HD นะคะ อัตรา frame rate บีมเลือก 30 frame rate นะคะ คุณภาพเอาตรงกลางนะ เพราะว่าเราจะรีบ <laughs> แต่ปกติก็เอาตรงกลางอยู่นะคะ แล้วก็กด Export ไปเลย อันนี้พอมาถึงหน้านี้เรากดข้ามค่ะ รอสักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้ว วิดีโอนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มเรานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนกดออก ไปเช็ควิดีโอก่อนนะ ว่ามันอยู่ในอัลบั้มเราจริงหรือเปล่า นี่ค่ะมาแล้ว นี่ค่ะ เรามาเอาลายน้ำออกกันเลย ใช้วิดีโออันนี้นี่แหละ เข้าไปในแอป InShot นะคะ แอปนี้นะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ คล้ายๆ Instagram นิดหน่อยนะ กดเข้าไปเลยจ้ะ แล้วให้ทุกคนกดเลือกที่ กดกากบาทก่อนนะคะ อันนี้ให้ทุกคนกดเลือกที่วิดีโอ เลือกไปที่อันเมื่อกี้นะคะ ที่เราตัดต่อเสร็จ กดเครื่องหมายถูกค่ะ ค่ะ จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะปรับขนาดให้มันเป็น 16:9 เหมือนเดิมนะคะ เห็นคำว่าผ้าใบไหมคะ อยู่มุมซ้ายสุดล่าง มุมซ้ายสุดเลยนะคะ กดเลย ค่ะเลือกอัตราส่วน 16:9 นะคะ แล้วก็กดคำว่าซูม แล้วก็เลื่อนไปสุดเลยค่ะ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะคะ เสร็จแล้ว ให้ทุกคนกดเครื่องหมายถูกค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าลายน้ำของ KineMaster ออกไปแล้วนะคะ แต่มันจะมีลายน้ำคำว่า InShot อยู่มุมขวาล่างสุด แล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทอยู่นะคะ ให้ทุกคนกดกากบาทค่ะ มันจะลบได้ทีละครั้งนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนกดคำว่าลบครั้งเดียวนะคะ เพราะว่ามันฟรีนั่นเอง เห็นไหมคะ ลายน้ำออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกค่ะทุกคน กดเลย รอสักครู่นะคะ มันจะมีโฆษณานะคะ ทุกคนกดกากบาทออกค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกคำว่าที่บันทึกไว้นะคะ ป่ะ เราไปดูในรูปอัลบั้มรูปภาพของเราเลยนะคะว่ามันเข้ามาหรือยัง นี่ไงเข้ามาแล้วค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้วิดีโอที่ไม่มีลายน้ำแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้บีมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บีมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่จ้า